การสืบสวนเหตุการณ์เครื่องบินของสายการบินเจจูแอร์ไถลออกนอกรันเวย์และชนกับรั้วคอนกรีตจนเกิดเปลวเพลิงลุกไหม้ที่สนามบินนานาชาติมูอันยังดำเนินต่อไปนะครับ ในระหว่างที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตก็เริ่มพิธีศพแล้วหลังจากทางการเกาหลีใต้ระบุอัตลักษณ์เหยื่อทั้ง 179 คนได้ กระทรวงคมนาคมเกาหลีใต้บอกว่าทีมสืบสวนดึงข้อมูลจากเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบินและจะแปลงเป็นไฟล์เสียงต่อไปโดยหวังว่าจะทราบข้อมูลสำคัญที่พยายามอธิบายช่วงเวลา 2-3 นาทีสุดท้ายก่อนที่จะเกิดโศกนาฏกรรมด้านการบินอันเลวร้ายที่สุดของเกาหลีใต้ในรอบหลายสิบปีนะครับโดยทางกระทรวงคาดว่าจะใช้เวลา 2 วันที่ทีมสืบสวนจะแปลงข้อมูลดังกล่าวเสร็จสิ้น ส่วนกล่องดำที่เสียหายนั้นทีมสืบสวนบอกว่าไม่สามารถดึงข้อมูลออกมาได้นะครับ ในเกาหลีใต้และก็มีแผนจะส่งกล่องดำกลับไปยังสหรัฐด้วยความร่วมมือกับคณะกรรมการความปลอดภัยทางคมนาคมแห่งชาติหรือ NTSB เพื่อนำข้อมูลดังกล่าวมาวิเคราะห์ต่อไป กระทรวงคมนาคมเกาหลีใต้เพิ่มเติมว่ามีเจ้าหน้าที่ของสหรัฐเดินทางมายังเกาหลีใต้ในวันอังคารเพื่อช่วยเหลือเรื่องการสืบสวนตามหลังหน่วยงาน NTSB บริษัท Boeing และองค์กรบริหารการบินแห่งสหรัฐหรือ FAA นะครับ ทั้งนี้ผู้โดยสาร 175 รายและลูกเรืออีก 4 คนเสียชีวิตจากเหตุเครื่องบิน Boeing 737-800 ของสายการบิน เจจูแอร์ เที่ยวบิน JJ 2216 เดินทางออกจากสนามบินสุวรรณภูมิของไทยมายังเกาหลีใต้ไถลออกจากรันเวย์และชนกับรั้วคอนกรีตจนเกิดเปลวเพลิงลุกไหม้ที่สนามบินนานาชาติมูอันโดยมีลูกเรือเพียง 2 คนนะครับที่รอดชีวิต รัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศไว้ทุกข์จนถึงวันที่ 4 มกราคมและลดการเฉลิมฉลองและงานรื่นเริงช่วงปีใหม่ทั่วประเทศ ทางด้านรักษาการประธานาธิบดีชเวซังม็อกแห่งเกาหลีใต้เรียกร้องให้มีการสืบสวนที่ยุติธรรมและบอกด้วยว่าพิธีศพเหยื่อเจจูแอร์นั้นได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากการระบุอัตลักษณ์ผู้เสียชีวิตทั้งหมดนั้นเสร็จสิ้นแล้วนะครับอย่างไรก็ตามอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายวันกว่าที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจะเข้าถึงร่างของบุคคลอันเป็นที่รักเพื่อนำไปประกอบพิธี และมีรายงานว่ามีสมาชิกครอบครัวเหยื่อเจจูแอร์เกือบ 700 คนที่เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุบริเวณสนามบินมูอัน เพื่อวางดอกไม้และซุปต๊อกกุกเพื่อไว้อาลัยผู้เสียชีวิตที่นั่นนะครับคุณนพรัตน์
ครับ